พูดไม่ได้ ขายไม่เป็น อยากทำธุรกิจออนไลน์ทำได้หรือเปล่า อ๋อ ได้สิครับ เพียงคุณสมัครเป็นสมาชิก โฟร์ไลฟ์ขายอาหารเสริมเพิ่มภูมิคุ้มกัน ที่กำลังเป็นที่นิยมซื้อกินซื้อใช้กันอยู่ในขณะนี้ คุณจะได้รับเว็บไซต์วิทยุออนไลน์ที่จะพูดจะขายพร้อมส่งสินค้าถึงมือลูกค้าแทนคุณ โฟร์ไลฟ์วิทยุออนไลน์เป็นออนไลน์ Work from Home ร้อยเปอร์เซ็นต์ รีบๆมารับโอกาสกันหน่อยนะครับ เพราะนี่คือโอกาสดีๆ แถมเป็นของฟรีอีกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกนะครับกับเรื่องดีๆในการทำธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ ตอนนี้ผมก็มีสิ่งที่ดีๆนำมาแนะนำทุกๆท่านนะครับ มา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 หาเงินด้วยกัน โฟร์ไลฟ์เป็นธุรกิจที่ซื้อมาขายไปทำให้คุณมีรายได้ทันที และยังเปิดโอกาสให้คุณได้ชวนคนอื่นมาทำด้วยกันกับคุณได้ สร้างผู้จำหน่ายผู้ติดตาม ยิ่งมากคุณก็ยิ่งจะมีรายได้มากตามตอนนี้ผมจะมาแนะนำการใช้เครื่องมือในการทำธุรกิจออนไลน์กับธุรกิจ โฟร์ไลฟ์ ขายสินค้า โฟร์ไลฟ์ ผ่าน โฟร์ไลฟ์ แอปพลิเคชัน มาดูว่าคุณจะมีรายได้มากน้อยแค่ไหนเพียงใด โดยจะบอกรายได้จากการขายของคุณเพียงคนเดียว ยังไม่ได้พูดถึงการขายแบบเครือข่าย เริ่มกันเลยนะครับ หลังจากที่คุณสมัครเป็นสมาชิก โฟร์ไลฟ์ แล้ว คุณก็สามารถที่จะโหลด โฟร์ไลฟ์ แอปพลิเคชัน ลงไว้บนมือถือของคุณได้ เมื่อคุณลงแล้วก็เปิด โฟร์ไลฟ์ แอปพลิเคชัน กันเลยนะครับ แตะไปที่ภาพไอคอนนี้ รอให้ โฟร์ไลฟ์ แอปพลิเคชัน โหลดเสร็จ เมื่อโหลดเสร็จ จากนั้นให้คุณใส่รหัสและใส่ password แล้วกดเข้าสู่ระบบ ซึ่งต่อไปโทรศัพท์ของคุณจะจดจำการล็อกอินในเครื่องไว้ และเมื่อเปิดใช้ครั้งต่อไปคุณก็ไม่ต้องมากรอกอะไรอีก มันสามารถเปิดใช้แอปได้เลย เมื่อเปิดเข้าสู่หน้าแรก ให้แตะไปที่ภาพไอคอนของรูปสินค้า คุณก็จะได้เห็นหน้าสินค้า สินค้าที่ขายดีอันดับหนึ่งของบริษัท โฟร์ไลฟ์ ก็คือ โฟร์ไลฟ์ Transfer Factor Plus เพราะเป็นสินค้าที่เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับผู้ใช้ได้ถึง สี่ร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขายดีมากในยุคของโควิด สิบเก้า นี้ เพราะว่าทุกคนก็ต้องการมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนั่นเอง สินค้าทุกตัวจะมีคะแนนกำกับไว้ เพื่อใช้ในการคำนวณผลตอบแทนให้กับคนขาย ตัวอย่างของการขายจะให้คุณเห็นรายได้จากการขาย โฟร์ไลฟ์ Transfer Factor Plus แบบทีละขวด Plus หนึ่ง ขวดมี ห้าสิบ คะแนน การคำนวณรายได้ก็คือ ห้าสิบ คะแนนคูณ สามสิบเจ็ด บาท คูณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่บริษัทให้ เท่ากับ สี่ร้อยหกสิบสอง บาทต่อขวด นี่คือคอมมิชชั่นที่บริษัท โฟร์ไลฟ์ จ่ายให้กับตัวแทน ถ้า หนึ่ง วันคุณขายได้ สิบ ขวด ก็เท่ากับ ห้าร้อย คะแนน การคำนวณรายได้ก็คือ ห้าร้อย คะแนน คูณ สามสิบเจ็ด บาท คูณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณจะมีรายได้เท่ากับ สี่พันห หกร้อยยี่สิบห้า บาทต่อวัน ถ้า หนึ่ง เดือนคุณขายได้ สามร้อย ขวด คุณก็จะมีคะแนน หนึ่งหมื่นห้าพัน คะแนน การคำนวณรายได้ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน คะแนน คูณ สามสิบเจ็ด บาท คูณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณจะมีรายได้ต่อเดือนเท่ากับ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าเกิดคุณขายแบบเป็นชุดล่ะ ถ้าเกิดขายเป็นชุดหรือโปรโมชั่น หนึ่ง ชุดมี สาม ขวด มี หนึ่งร้อยสิบ คะแนน มาดูกันว่าคุณจะมีรายได้อย่างไรจากเซต Transfer Factor Plus สาม ขวด หนึ่งร้อยสิบ คะแนนนี้ ถ้าคุณขายได้วันละ หนึ่ง ชุด หนึ่งร้อยสิบ คะแนน การคำนวณก็คือ หนึ่งร้อยสิบ คะแนนคูณ สามสิบเจ็ด บาท คูณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งพันสิบเจ็ด บาทต่อวัน ถ้า หนึ่ง เดือนคุณขายได้ สามสิบ ชุดก็เท่ากับ สามพันสามร้อย คะแนน การคำนวณก็คือ สามพันสามร้อย คะแนนคูณ สามสิบเจ็ด บาท คูณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณจะมีรายได้ต่อเดือนเท่ากับ สามหมื่นห้าร้อยยี่สิบห้า บาท นี่เป็นเพียงการขายของคุณเพียงคนเดียว แต่คุณสามารถที่จะสร้างรายได้ให้มากกว่านี้เป็นทวีคูณ เมื่อคุณแนะนำให้บุคคลอื่นมาร่วมขายแบบเดียวกับคุณ ซึ่งต่อไปผมก็จะทำคลิปอธิบายให้เป็นตอนๆ และตอนต่อไปที่ผมจะแนะนำก็คือ วิธีการหารายได้จากการขายปลีก ถ้าคุณขายปลีก คุณจะมีกำไรอย่างไร ธุรกิจ โฟร์ไลฟ์สมัครง่าย สามารถสร้างรายได้ไปถึงระดับโลกได้ใน แปดสิบเอ็ด ประเทศ โอกาสการหาเงินในยุคโควิด สิบเก้า ของคุณมาถึงแล้ว เครื่องมือ โฟร์ไลฟ์ แอปพลิเคชันนี้ จะเป็นเครื่องมือที่จะส่งเสริมให้คุณใช้ในการทำงานแบบออนไลน์ได้อย่างสะดวกสบาย จะซื้อจะขายทำผ่าน โฟร์ไลฟ์ แอปพลิเคชันได้เลย คุณไม่ต้องส่งสินค้าเอง เพราะบริษัท โฟร์ไลฟ์ จะจัดส่งสินค้าของคุณไปถึงมือลูกค้าแทนคุณ มาร่วมเป็นสมาชิก โฟร์ไลฟ์ หาเงินแบบออนไลน์ด้วยกันสิครับ